มื้อนี้มากินข้าวเที่ยงค่ะ อันนี้บ้านหมู่กะมีผักทุกชนิด เวลาสิกินกับไปตัดได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งแม่ครัวของเรานะคะ แม่ครัวแบบสาวสวย อันนี้ค่ะแม่ครัวสาวสวยชื่อว่ามีนามว่าน้องอัน
คนโสด
อันจะทำอะไรอีหยังนะ
สวัสดี
มื้อนี้เขาสิ
บอกเพิ่นนำหน้า
จ้า
ผัดผักนะคะ
ว่าโสด
ผัดผัก
ผัดผักกาดผักกาดหยังให้ผักกาดปวยเล้งบ่เขาเอิ้น
โอ้ประกาศกับบ่ฮู้จัก
ประกาศฮ่องเต้อีกสักอย่างหนึ่งล่ะ
เออกวางตุ้งฮ่องเต้ค่ะ
ก่อนสิไปยำมะเขือต้องโอ้มักปักแตงนะมาเบิ่งเพิ่นก่อนค่ะ อันนี้ผักก็ไปเก็บมาจากนานผัก
ผักปลอดสารพิษนะคะปลูกเอง
ปลูกเองกินเองมาคะ
อืมปลูกเองกินเอง
มาเบิ่งไงน้องเพิ่นปาดผักดูค่ะวิธีปาดผัก
โอ้ก็เลยสิเบี้ยว
สิเปรี้ยวบ่อันนี้ก็เป็นบริเวณโดยรอบบ้านค่ะ บ้านอยู่กลางทุ่งนาอากาศดีมากโอ้ยบักฮุ่งใกล้สิสุกแล้วตัวนี้แม่คือบ่เอาไปบ่ม
บ่ขาดขาดขาดแน่
นี่บักฮุ่งใกล้สิสุกแล้ว ปลูกทุกแนวค่ะ
นี่นี่นี่ห้อยแกนี่อันตะกี้แต่น้อยๆเนาะกี้กินเลยได้นี่
อ่าอันนี้หนูได้หนูน้ำได้ค่ะนี่หนูหนูอย่างเนี่ยหนูซิงหรือหนูพุก
หนูสิง
หนูซิงตาสวด
อืมอืม
อันนี้หนูค่ะมีหนูน้ำค่ะ
ลูกหนู ลูกหนูอยู่ในเครื่องซักผ้าเดี๋ยวจัดการแม่
เดี๋ยวมองไม่ค่อยเห็นจ้ามันแดดเออนี่ค่ะ มีหนูน้ำหนูหลายเนาะไก่นะ ไป
เอาไว้ให้เด็กน้อยเด่น
อันนี้ก็มาเบิ่งสวนก็เก็บจากนี่นี่ก็เป็นหัวบักเออบักแตงมีหมากไปนี่ก็บักแตงมีหมากแล้วเพิ่นว่าเพิ่งปลูกก็มีหมากไว้เนาะบักแตงปลูกง่ายมันก็ปลูกบักพริกบักแตงหลายต้นละนุ่นดกอยู่เยอะอันนี้ปลูกผักมะเขือเจ้าเลี้ยงไก่ทั้งค่ะนี่กะหล่ำอันนี้กะหล่ำปี อยู่บ้านเราถ้ามีนาอยู่ไกลทุ่งนั่นก็ปลูกหยังกินเองก็แทบบ่ได้ซื้อเลยค่ะ และเสน่ห์ของอีสาน ไข่บ่ฮะไข่หน่วยหนึ่งบ่
ไปสี่หน่วยแรงเก็บอีก
อันนี้ลกไก่จักโตนะ
ฮะ ไปสิบสามตัว สิบสองสิบสามตัว
ใจ ไม่ไข่
เดี๋ยวตอนแรงเก็บ
นี่เป็นกับข้าวที่เก็บข้างๆบ้านค่ะ
โอ้จากว่าหมูติสัว
เก็บวัตถุดิบมาจากข้างๆบ้านค่ะไม่ได้ซื้อค่ะไล่แมงวันกัด นี่เป็นกับข้าวที่เก็บข้างๆบ้านค่ะ
โอ้จากว่าหมูติสัว
เก็บวัตถุดิบมาจากข้างๆบ้านค่ะไม่ได้ซื้อค่ะไล่แมงวันกัด